สวัสดีชาว gamer ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA GAMER กิติวาเจ้าเก่าฮะวันนี้ไปอยู่เกม
มึงต้องบอกตัวเองอะไร
Phasmophobia อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาบุกโรงแรม
โอเค
เฮ้ย ไม่ใช่โรงแรม โรงเรียนนะ โรงเรียนนะ high school ร้างนั่นเองนะครับ
สุข
รับรองว่าโหดแน่นอน
ตองไป
เพราะว่าเราเล่นระดับโปรกันเลยทีเดียวโอ้โหย มีใครบ้างครับวันนี้มีผมนะครับผมมีพี่อิ๋ว
จริงเหรอ
มีแป้งนะครับแล้วก็มี
โรงเรียนวัดด้วย
jubjang นั่นเองนะครับ โอ้โหหาวโชว์กันเลยทีเดียว
แม่งโคตรยาว
มาเราไปดูกันฮะว่าเราจะเจอผีอะไร เราจะรอดตายไหม เราจะตายกันกี่คนนะ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
แค้นแบบไม่กิ่งไม่
โอเค
เรียกว่าเต็มพิกัดนะฮะ ของที่เราจะเอามาใช้
โอ้โฮ ของจัดเต็มจริง
ปราบผีในวันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจัดล้น
ครับผม
คือที่
แล้ว map ที่เราจะมาในวันนี้คือ map อะไรครับพี่อิ๋ว
วันนี้เราจะมากันที่โรงเรียนที่สะอาดมากเป็นโรงเรียนร้าง
โอ้โฮ
โอ้โห
สวนถุย
มันสะอาดสะอาดทุก map แหละ มันร้างทุก map เลย คือผีอะ อันเนี้ยได้ข้อมูลมา ผีมันจะมีชื่อว่า Steven Garcia
กาเซีย
ซึ่ง สิ่งที่เราต้องทำ ณ ตอนนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง อย่างที่เรารู้กันดี ก็คือเราต้องหาประเภทของผี
อ่า
สอง ต้องใช้ Crucifix หรือว่าไม้กางเขนในการไล่ผี
อ่าป้องกัน
สาม
ว้าว
ให้ผีไม่ให้ตามล่าเรา
อาใช่สาม
อืม
ก็คือเราต้องเจอกับ Ghost Event นะคะ
มีคนในทีมเห็นผี
แล้วก็ สี่ อี เอ็ม เอฟ Reader นั้นต้องจับสัญญาณผีได้
กิจจะถือ
ผม
ว้าว
กิจจะถืออะไรครับกิจ
รอบนี้ผมเอาขาตั้งกล้องมาประมาณสี่อันครับผม รับรองตั้งได้พันเพลินๆเลยครับ
คุณจะมาถ่ายทำภาพยนตร์เหรอวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้โฮ
ครับผม
อะไรกันเยอะ
คือไม่แน่ใจว่าเอาขาตั้งกล้องมาตั้งกล้อง หรือว่าเอามาตีผี
ผมถ้าเกิดผีมาผมก็ฟาดเลยครับผมไม่สน
เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมไหม
โอเคตอน
เดี๋ยวเราแบ่ง
ตอนนี้
แบ่งกันเป็นคู่ดีกว่า
ตอนนี้พี่ถือที่วัดอุณหภูมิ
ครับผม
ผมเอา อี เอ็ม เอฟ ไปครับ
โอเค
งั้น
งั้น
เดี๋ยวกิจไปกับพี่
เราแยกเป็น อ่า หนุ่ม ๆ กับสาว ๆ แล้วกัน แป้งกับ jubjang จะขึ้นข้างบนนะคะ เอาเครื่อง
ได้
อี เอ็ม เอฟ กับเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิขึ้นไปส่องนะครับผมว่าผีอยู่ตรงไหน
ได้ครับ
เราแยกซ้ายขวามาแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน
อ่า งั้นผมเอาแท่งแท่งไฟเรืองแสงไปหนึ่งอัน
โอเค
พี่แป้งเอาแท่งไฟไปอันหนึ่งด้วยค่ะ
อ่า jubjang มีมือว่างไหม เพราะว่าพี่ถือกล้องถ่ายรูปด้วยเผื่อเราเจอกระดูก
ผมเอา
หัวใจผมว่างไม่มีใครบ้าง
แท่งมฤตยู
มีกล้อง
ช่างหันหรือหัน
แจงเอากล้องวิดีโอไปอะ
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เอากล้องถ่ายรูปออกก่อนก็ได้ ไป
พี่แป้ง พี่แป้งใส่นี่เลยค่ะ กล้องติดหัว
เราเราเราพร้อมกันหรือยังครับผม
จัดไป
นะครับ
วันนี้
พร้อมมาก พร้อมมากตื่นเต้น
ผม
ตื่นเต
แล้วคือ
เอาเล้ยครับพี่
น
คุณไม่เอากุญแจโรงเรียน
ป๋อง
โอ้โห
ไปอะ
โรงเรียน
โอ้
เอาแจมาด้วย
ว้าว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
โรงเรียนนี้อย่างแจ่มอะ
เจมส์บราวน์สโตนไฮสคูล
อยากลองแบบ
โอ
ครับผม
้
ที่นี่เขามีประวัตินะ
ประวัติว่า
ว่า
ก่อนหน้านั้นน่ะ เด็กก็คือแบบว่ายน้ำ ใช่เปล่า แล้ว
อืม
อ่า
ก็เขาก็อาบ
คือเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
เขาก็อาบน้ำไง สักพักหนึ่งก็มีเด็กคนหนึ่งอะ
อ่า
อยู่ดี ๆ ก็เกิดปฏิกิริยาเสียงแปลก ๆ ฮัดชิ่ว
โอ้ปาปาปา
ก็เลยมีประวัติ
ฮัชชิวเนี่ยเหรอ
พี่แป้งพี่แป้งตามแจงมาพี่แป้งไปไหน
เอา เอาตามเขาเฉยเลย
คุณมุตรอประวัติ
สรุปเด็กคนนั้นก็คือเป็นหวัดครับผม ก็เลยทำให้โรงเรียนนี้มีหวัด
แค่เนี้ย แค่เนี้ย
เออพี่อยู่
อือฮึ
แล้วมันแล้วมันแล้วแล้วแล้วผีมันมายังไงนะ
ไปไป
ไม่มี <chuckles>
อืมโอ้
ปาปาปาเราเจอบันไดแล้วเดี๋ยวทีมแจงกับพี่แป้งจะขึ้นไปข้างบนนะคะ
ผมปวดหัวจังเลยพี่อยู่
แล้วแล้วเดี๋ยวต้องไปตัดออกเดี๋ยวก่อนนะคุณไปทางคุณไปฝั่งไหนกันนะสองคน
ใช่ครับผม
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
คุณจะตัดออกทำไมอะมันคือมุกที่ผมตั้งใจจะเล่นนะ
จริงเหรอมันฮาขนาดนั้นเลยเหรอไม่คุณไปมันคุณไปซ้ายหรือขวาเมื่อกี้นี้
อาจารย์
อยู่ข้าง
ไม่พวกเรา
เขา
บน
อยู่ชั้น สอง ครับผม พวกคุณนัวชั้นล่างไปเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราตะลุยตะลุยชั้นล่างกัน
โอเคโอเคได้เลยครับผม
ใช่
พยายามสำรวจแล้วเปิดประตูทิ้งไว้นะพี่
ได้
ได้เลยครับผม
ตอนนี้ห้องล็อกเกอร์ครับผม
ปาปา
ครับ
พี่แจงมีทริคอย่างหนึ่ง
ว่า
อา
ว่า
คือผีอ่ะเท่าที่สังเกตส่วนใหญ่อ่ะคือแบบนี้มันกว้างเหมือนตัวเกมอ่ะเขาจะทำให้เราแบบว่าหาได้ง่ายขึ้นพี่ต้องฟังเสียงโทรศัพท์ให้ดีๆเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าผีอยู่ในห้องที่มันมีโทรศัพท์โทรศัพท์จะดังครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดมันอยู่
อ๋อ
โอ้
มันอยู่ในห้องที่มีน้ำมันก็จะเปิดน้ำเอง
เออ
อ๋อ
อ๋อมันชอบเล่นโทรศัพท์เหรอครับ
เอาพี่แป้งไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่
นี่ไงครับ สำรวจไปเกือบจะครบวงแล้วนะคะ
โอ้ผมมองผมผมนึกว่าเจอกระดาน ouija ผมแบบหลงดีใจแต่ถ้าเกิดกระดาน ouija นี้ผมจะถาม where are you เขาจะตอบยังไงว่าผีเนี่ย
เขาก็จะบอกว่าอยู่ในห้อง เรียน <chuckles>
โอ้โหเยอะไปหมดเลยมีประมาณเป็นล้านห้องได้
โอเคพี่อยู่ลองทะลุไปเลยฮะ
แต่คิดว่าถ้าเป็นกระดานจริง ๆ อะ อาจจะบอกว่า ฟลอร์ เปล่า คือมีความแบบบอกพื้นที่
ใช่
บอกอะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้อยบอกฉันก็ยังดี
ห้องแบบ เอ หนึ่ง เอ สอง อะไรเงี้ยเหรอ
เฮ้ ผี
ผมจะพาคุณไปตะลุยสนามบาสให้หน่อย
อุ้ย
เฮ้ย
พี่
เฮ้ยๆๆ
เสียงอะไร
พี่ได้ยินเสียงโทรศัพท์แล้วพี่แป้งไปไปไป
โทรศัพท์โทรศัพท์
นี่เขาเขาเหมือนเขาผม
ตรงไหนอะ?
ผมก็ได้ยินแว่วๆว่ะพี่อยู่
ไม่ห้องไหนคุณห้องไหน
ไม่รู้ต้องหา
อ้าว
มันดับไปแล้วอะ
ผมได้ยินแว่วๆแสดงว่าไกลจากตรงที่เราอยู่มาก
มันก็ไกลจากที่เราอยู่เหมือนกันนะ
ไม่ใช่ห้องนี้
จอ จอ
ใช่เหมือนเมื่อกี้มันเหมือนอยู่หลังห้องน้ำป้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะต้องลองสำรวจข้างบนดูแต่ห้องน้ำอะ
ในสนามบาสมีโทรศัพท์ไหมนะ
ไปฝั่งหนึ่งเลยมา
ไม่น่าใช่
ไม่น่ามี โอเค งั้นเราไปฝั่งตรงข้ามกับห้องน้ำดีกว่า ไป จอ จอ
ไปพี่อยู่ไปอีกฝั่งหนึ่งกัน
ค่อยๆค่อยๆไล่ก็ได้นะพี่
ป่ะ
พวกผักกบอะ
ห้องนี้มีโทรศัพท์ว่ะกิจแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นห้องนี้หรือเปล่า
ต้องมาดูอีกห้องอื่นนะครับผมว่าไม่ใช่เอ้ยมาเอ้ยไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
พี่แป้งพี่แป้ง
เฮ้ยๆ ๆเฮ้ย
หัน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 
พี่แป้งพี่แป้งเข้ามาเข้ามาเข้ามาพี่แป้งเข้ามา
จุ๊บแจง จุ๊บแจงจุ๊บแจง
มีตู้ว่าห้องนี้
เราอยู่เราอยู่ห้องหลายชั้นเราอยู่ห้องหลายชั้น
ไม่มีไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
โอ้ถ้ามาก็บันเทิงเลย
เฮ้ย จุ๊บแจงปิดปิด ปิดปิด ปิดประตู ปิดประตู เอาแล้ว
เฮ้ยมันเริ่มล่าแล้วว่ะ
มันล่าเราแล้วครับผม
อู้
คือมันส่งเสียงโทรศัพท์ให้เราอะ เหมือนให้เราตายใจอะ
อืม
แป้งว่าชัดเลยอะหลังห้องน้ำ
อืม
คือคือคือการออกไปนี่คือแบบความเสี่ยงจัดๆเลย
ใช่เพราะถ้าผีเห็นหน้าเราเมื่อไหร่แล้วก็มันตามล่าทันทีอะ
มันมาแน่นอน
ปาปาพี่
ไป
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
พี่อิ๋วทำอะไรตกอ่ะ
เสียงเสียงของล้มครับขออภัย
ของล้มนี่ไม่ได้เกี่ยวกับเกมใช่ไหม
<laughs> เอ
<laughs> ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
อ
ของในชีวิตจริง
แยบเฮ้ย
ไปมาครับพี่หิวพี่หิว
เฮ้ย
พี่แป้ง
พี่หิว
เฮ้ยโห
มันมาเข้าห้องนี้เข้าห้องนี้พี่
ผีฮันเดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูก่อน
เข้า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 เลยเข้าเลยปิดประตูปิดประตู jubjang มาที่เอ่อตรงนี้เลยริมริมริม
ริมรั้วริมรั้วพี่
เฮ้ยได้ยินเสียงว่ะกิจ
เออ
เฮ้ย
ซ้ายมือผม
แล้วอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ
ซ้ายมือซ้ายมือใช่
เฮ้ยอยู่ล่างอยู่ล่าง jubjang อยู่ล่างมาล่างครับ
แป๊บนึงพี่เฮ้ยแต่แจงเขาได้ยิน้นะ
โอ
เอ้า ไม่ยิน
ไม่แต่ค่อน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 ข้างดังนะแกได้ยินดังหรือเปล่า
โอเค แจงได้ยินเบา
แสดงว่ามันเดินแล้วมันมีเอฟเฟกต์มาถึงข้างบนเลยเหรอ
นี่คือแบบดังค่อนข้างดังเลยอะ
แสดงว่าอยู่แถวนั้นแหละพี่ต้องวัดอุณหภูมิดี
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเราเจอเพื่อนแล้วนี่พี่กิต
ฮัลโหล
เฮ้ ย
มาดูห้องนี้มาดูห้องนี้ห้องนี้ยังไม่ตรวจเลย
ๆเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีว่ะ
เฮ้ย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 
หรือข้างบนวะ
เฮ้ยโอ้โหเปิดประตูอัดหน้า
เฮ้ย เฮ้ย
ห้อง
เลย
มันหันมันหันมันหันเข้า
ห้องนี้ห้องนี้
กรีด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 
ห้องเข้าห้องเข้าห้อง
โอ้โหใกล้
อุ้ยอุ้ยใกล้ว่ะ
เฮ้ยแสดงว่าแถวนี้แหละ
ใกล้จัด
ทางขวานี่เลยอ่ะ
ใช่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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 หนีหนีจุ๊บจุ๊บจุ๊บหาจุ๊บ
เฮ้ยมันมา ว้ายว้าย
จุ๊บจุ๊บ
ว้ายผมโดนผมโดน
จุ๊บ
อุ้ยมันฮือมันอุ้ยมันฮือใส่
เฮ้ย jubjang โดน jubjang โดน
จริงเหรอ
ถ่ายรูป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 เออ
ไหนวะผมมองไม่เห็นผี
อุ้ยเมื่อกี้พี่อยู่ไม่เห็นเหรอ
โอ้
เฮ้ยตัวมันเริ่มเลย
ผีไอ้อ้วนน่ะไอ้อ้วนขายเนื้อ
เต็มตายเลย
โอ้โหขนลุกอุ้ยออกก่อนออกก่อนออกก่อน
เฮ้ยมันทะลุกำแพงได้อ่ะ
ผีไอ้อ้วนขายเนื้อ
อ๋อมันเปิดประตูโอ้ยมันเปิดประตูเองอ่ะ
มันทะลุประตูมา
โอ้ my god
โอ้โหผมถ่ายติดปะวะเนี่ย
โอ้โหโหดมาก
เป็นไงบ้างพี่อิ๋ว
พี่มันโหดมาก
เฮ้ย
สีเลยอ่ะ
ต้องให้ต้อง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 ให้จับมันไอ้นี่แล้วว่ะสโตกสต็อกผีว่ะ
โอ้โห
เออเออถ่ายรูปอะไรมาไม่รู้ครับผมไม่ไม่ติดเลยเลย
คือมันเข้ามาได้ยังไงวะ
เปิดประตูเอง
ไม่แต่งงแต่งงว่ะ
เนี่ยมันอยู่นี่ครับพี่อยู่เนี่ยมันอยู่ทางซ้ายของของเนี่ยของห้องเอ้ยของของของโรงเรียนเนี่ย
ใช่
ห้องประมาณริมห้องประมาณสองสามห้องนั้นแหละ
ใช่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 
โอเคงั้นเราลองไปวัดอุณหภูมิที่สามห้องสุดท้ายอีกรอบหนึ่งแล้วกันแล้วก็
ผม
หนูเอาหนังสือไปหนูหนูจะลองวางหนังสือดู
ผมเอากล้องไปครับ
พี่เอาเกลือเกลือกับพาราโบลิกอ่ะ
เอ่ออยากให้คนเอาไอ้ไม้กางเขนไปด้วยค่ะอันหนึ่ง
แต่มันมีหน้าแจมแล้วนะพี่
ห้องนี้ป่ะห้องนี้ป่ะ
ห้องนี้ที่จับจางตายไม่ใช่หรือนั่นไง
ใช่
เราวางห้องนี้ป่ะกล้องอ่ะหรือว่าให้ห้องไหน
นอนเป็น ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ว่ามันน่าจะข้าง
วัดอุณหภูมิเลยวัดอุณหภูมิเลยพี่
พี่ว่าน่าจะห้องห้องนี้ว่ะ
Give us a sign.
เดี๋ยวส่องหารอยนิ้วมือก่อน
เออพี่อยู่ไป
Show us
ไปตรงประตูอันนั้นที่ที่เป็นไปฆ่า jubjang อ่ะน่ามันมันเปิดประตูไม่ใช่เหรอ
Show us
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะโชว์แล้ว กรีด
ไหนวะ ตกใจมันอ่ะมันโดนลงมาจากบันไดพี่มันกำลังเข้าไปห้องพี่มึงเตรียมตัวตายกันได้เลย
อ่ะ
เข้าแล้ว
ว้า ว
ว้ายมาจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาจริง เฮ้ยมาจริงจุกจุก
อยู่กับหนูมันอยู่กับหนู
เฮ้ยผมโดนผมโดน
หนูโดนหนูโดน
จริงเหรอ
โอ้ยพี่แป้งโดนพี่แป้งโดน
เฮ้ยนี่นี่
เฮ้ยโอ้โหเต็มเต็มเลย อุ้ยไอ้ผีล่ำ
ไม่เอากล้อง ไม่ได้เอากล้องถ่ายรูปมา
โอ้ยเดี๋ยวก่อนกูเดินติดเก้าอี้
เฮ้ยเออสาม
ระดับสาม
ห้องนี้เหรอวะ
อี เอ็ม เอฟ ระดับสามคือมันโยนของบางอย่างไม่ได้โยนแล้วมันมาบีบคอดูเลย
เนี่ยบางอย่าง
พี่เมื่อกี้มันเดินมาตรงมันเดินมาอยู่ตรงหน้าห้องพวกพี่ใช่ปะแล้วมันก็เดินออกไปทางห้องเราอะแล้วมันก็เดินกลับมา
แล้วมันทะลุประตูเข้ามานี่ผมว่าไม่น่าใช่เดี๋ยวนะ
เออหนังสือก็ไม่เขียนนี่
ถ้ามันทะลุประตูเข้ามาหมายความว่ามันล่าป้ามันมันไม่น่าเกิดตรงนี้
ก็ไม่เย็น
หรือว่าห้องข้างบนพี่เราไปวัดห้องข้างบนดิ
อืม
ยากอีกแล้วเจอแต่แมปยาก
ตายไปสองแล้วอ่ะยังไม่ได้อะไรเลย ไม่
เฮ้ย
ไม่ได้อะไรแม้แต่หนึ่งเดียวเลยตอนนี้
ๆ <laughs> ในห้องเนี้ยห้องหน้าบันไดอะพี่อยู่
เออเนี่ยห้องนี้ป่ะ เนี่ยยังไม่มีใครเข้าด้วย เฮ้ยหันว่ะจับจางหาเลย
อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาว่ะพี่อยู่
มันอยู่ชั้นบนพี่อยู่มันอยู่ชั้นบนมันเกิดจากชั้นบนมันลงมาข้างล่าง
ชั้นบนชั้นบน
แม่งยาก
ลองลอง
มาก
ลองบวกลบหนึ่งห้อง
เฮ้ยสามสาม
แสดงว่าห้องนี้ว่ะกิจ
วางกางเขนเลยวางกางเขนเลยพี่วางกางเขน
สาม วางไงวะ
ทิ้งทิ้งเออ
พี่เรียกมันดิเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวตอนนี้จะอยู่ตรงทางเดินเนี่ยจะดูมันจะ มาจากห้องไหน
Talk to me
พี่เราพูดว่า I'm scared
I'm not scared Come on
<laughs>
เฮ้ย
เสียงเดินเสียงเดิน
อะไร
โอ้โหชัดเลยคุณชัดเลยไป
ไปเอา
อะไรอะ
ย้ายของโทรศัพท์ดังห้องนี้แหละ
ว่า
ห้องนี้เลยครับเต็มเต็ม
จริงป่ะเมื่อกี้ไม้กางเขนใช้ได้ผลเหรอ
เออ
เออว่ะ
ไปพี่อยู่ไปเอา
ไปไปออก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 
โกยโกย
งั้นผมไปเอากล้องตั้งตั้งเลยเปล่ากล้องไปตั้งเลยเปล่า
เดี๋ยวจะ ตั้งเลยตั้งเลยครับเดี๋ยวพี่เอาสมุดขึ้นมาสมุดห้องนี้ไหมนี่ใช่ไหมหรือไม่ใช่วะ
เอ่ออีกห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่งห้องห้องห้องแรกครับที่เราไปตั้งกันตอนแรก
ตรงไหนวะ
มาห้องนี้ครับห้องนี้ครับ
นี่ไอ้ผีคนขายเนื้อ
อ๋อห้องนู้น
ตรงไปห้อง เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้พี่อยู่เออห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
นี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้นี่เอาไปวาง
หุยตื่นเต้นน่ะ
เฮ้ยโอ้โหหันว่ะ
พี่อยู่ปิดประตูเลย
หันใช่ไหม
หัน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 
หันหัน
โอ้โหเอาอีกแล้ว
ไหนมันเกิดห้องไหนวะพี่แป้ง
กูเฮ้ย
โอ้มาเลยมั้ง
ห้องนี้ไม่มีนะอ่ะหายไปแล้วหายไปแล้ว
ไปละ โอเคไปกิจรีบมูฟ
ไป
คนอยู่
ตามใครจ้า
วางบนโต๊ะเลยพี่อยู่นี่นี่บนโต๊ะ
นี่วางบนเก้าอี้ก็ได้
มันพูดเลย
เฮ้ยมันมันเฮ้ยเฮ้ยมันแห่มันแห่มันแห่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
มันแห่
มันแห่มันแห่มันแห่
อ๋อแสดงว่าไม้กางเขนหายปะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่หายไม่หายไม้กางเขนอยู่อยู่ตรงเท้าพี่อยู่
ไปกิจออก
ไปไปรอผมด้วยครับ
<giggles>
อุ้ยสะดุ้ง
เฮ้ยเฮ้ยหนูได้ยินเสียง
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง
กะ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 
จริงเหรอ
เฮ้ยปิดประตูอ่ะ
อุ้ยโทรอีกแล้ว
มันฮันเหรอ
เป็นผีองค์การโทรศัพท์ปะนี่
มันมันปิดเหมือนมันปิดประตูแล้วก็เขาก็โทรอ่ะ
โทรเก่ง อ้าวกิดออกมา
ออกมาแล้วพี่ผมอยู่ข้างหลังพี่เนี่ย
กิดไปไหน อ้าว หันไปไม่เจอ เอาไงดีวะประเด็นคือแบบตอนนี้เบาะแสเป็นศูนย์เลย
อืม
อืม
ไปขึ้นห้องเลยบุกห้อง
มาผมเป็นกำลังใจให้พวกคุณอยู่
เดี๋ยวนะเอาขอกางเขนไปโยนให้อุ่นใจก่อน
นี่ตรงนี้มีกางเขนแล้วหนึ่ง ตรงข้างๆโต๊ะเรียนที่สอง
เฮ้ยหนังสือเขียนกิจ
เออซื้อเขียน
เฮ้ยเออหนังสือเขียน
โอเคหนังสือเขียนครับ
ยอด ได้ละหนึ่งพี่บอกเลย I'm I'm scare
Talk to me. Give us a sign.
ผมเปลี่ยนมุมกล้องก่อน
Do something. เฮ้ย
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 มันตอบ
เฮ้ยเฮ้ยมันตอบมันบอกเฮ้ยเฮ้ย
ตอบ
โอเคมันตอบแล้วพี่อยู่
โอเคได้สองว่ะ ตอนนี้ได้สองขาด เดี๋ยวเราออกไปสรุปเบาะแสก่อนกิจ
โอเครอด้วยครับ
Ghost Writing มีแล้ว
โทรเขียนแล้ว
Spirit Box แล้ว ก็
Spirit Box
แล้วก็ Ghost Writing
Spirit Box มีแล้ว
ขาดอะไรวะ
อี เอ็มเอฟ
Freezing เออ อี เอ็ม เอฟ
อี เอ็ม เอฟ
ถ้า อี เอ็ม เอฟ level ห้าจะเป็น Oni ค่ะ ถ้าเป็น Fingerprint จะเป็น Spirit ธรรมดาค่ะ
ต้องคนหนึ่งถือไฟฉายม่วงอ่ะอีกคนหนึ่งถือ
โอเค ไปฉายม่วงอยู่หน้าห้องเลย
ถ้าเป็น Freezing จะเป็น Demon ค่ะ
อืม
รอยรอยนิ้วมือ อี เอ็ม เอฟ แล้วก็ เอ่ออากาศหนาว
Freezing ค่ะมีแค่สามอย่างที่ทุกคนต้องหา
คือแบบไม่เคยสะดุ้งขนาดช็อตเมื่อกี้อะไรแม่งโทรเก่งนะองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยมาอีก
นี่ไงนี่ไงโทรแล้วโทรแล้ว ห้องนี้ป้าจอจอ
Finger
ใช่
fingerprint finger
อุ้ยสอง
ห้าป่ะ
สองครับสองครับ
fingerprint ประตูไม่มี
อี เอ็ม เอฟ level สองนะคะ
เอ่อ
จากที่อ่านมานะคะ เขาบอกว่าผีเนี่ยจะทำอะไรสักอย่างใกล้ๆเรา นั่นก็คือโทรศัพท์นั่นเองครับผม
Fingerprint ไม่มีว่ะกิน
เฮ้ยห้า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 
โอเคออกเลย
เฮ้ย
ออกเลยออกเลยออกเลย
เฮ้ยคุณถ่ายรูปผีก่อนดิ
ยังไม่ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปดิ
โอเคอ่ะเดี๋ยวรอมันท่างั้น
รอถ่ายรูปก่อน คุณเอาไอ้นี่ก่อน
งั้นรอมัน
คุณเอาเอ่อไม้กางเขนวางเลย พวกผมจะดูต้นทางให้
วางแล้วครับวางแล้ว
วางไว้อยู่ในระยะหกเมตรไหม
Show yourself. Show us.
พี่อยู่วางไว้กันไว้กันเก็บไว้ไหน
<laughs> พี่กิตหาไม่กัน <laughs> พี่
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ผม
กิตแบบ
ผมเหยียบไม้กางเขนเลย
ยืนเหยียบ <chuckles>
แล้วอีกอันหนึงอยู่ตรงไหน
อี เอ็ม เอฟห้า
อ่าอยู่ตรงเก้าอี้ครับผมเก้าอี้ใกล้ๆสมุดครับ
โอเคเฮ้ยครอบค่อนข้างครอบคลุมทั่วห้อง
<giggles> ต้องคุยแล้ว จังหวะนี้
I'm I'm scared ดิ
Show us. I'm scared. I'm I'm very scared. Scared มาก
เฮ้ยมันเปิดประตู
เฮ้ย
เฮ้ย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 มันเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยมันเดินมันเดินมันเดินเข้ามา
เฮ้ย พี่อิ๋วพี่อิ๋วอย่าเดินเข้าไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยมาแล้ว
พี่อิ๋ว
พี่กิตเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง พี่อิ๋วข้างหลัง ข้างหลัง
ว้ายว้ายว้ายไปเหอะไปเหอะไปเหอะ
โอ้โห ผมถ่ายให้ ไปไปผมถ่ายผม
ไปเลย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 
อือหื
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อ
พี่อิ๋วรอด้วยพี่อิ๋วรอด้วย
ดีนะมีไม้กางเขนน่ะ
ผมไม่รอแล้วผมไปแล้ว
โอ้ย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 
โอ้โฮโชคดีมาก มีไม้กางเขนครับ
ผมถ่ายรูปได้เต็มเลยพี่อิ๋ว
จริงเหรอผมถ่ายได้อย่างเงาผมเห็นเงามันก่อนแล้วผมค่อยย้อนกลับไปเห็นเห็นเต็มเต็ม
ผมนี่แบบเขายืนจังก้าอ้าแขนอ้าขาแล้วโอ้โหโอ้โห
<laughs> อะไรอะ
ไม่รู้
มันคืออะไรอะ น่าจะเป็นผีของพ่อครัวในโรงเรียนแน่ ๆ
เอ้ย
เป็นผี butcher นะฮะผีคนขายเนื้อ
อะไร แต่คือมันเอาเอาจริงอ่ะพี่เพราะว่ามันเดินล่าเลยอ่ะเดินหา
ใช
เอา
จริงๆเรา
่
แจงก่อนแป้งอีก
เราแบบไปสับสนเราไปสับสนแบบว่ามันอยู่ชั้นล่างนานมากเพราะว่าจริงๆแล้วมันแปลกตรงที่มันอุณหภูมิมันไม่
เป็นชั้นล่างเออ
ใช
มัน่ไม่นี่เลยเนี่ยสรุปเป็นโอนินะฮะ
เออมันมันล่าเพราะเมื่อกี้มันเปิดประตูเองอ่ะโคตรเลยเห็นฉากเปิดประตู
เออ
เอ
เองอ่ะ
เออ
อ คือพี่แกแข็งแกร่งมากอะ
จริง
มีการเปิดประตู แล้วก็แบบตอนที่ยืนข้างหน้าพี่กิตคือ โอ้โฮ
มาเต็มเรียกว่าเต็มเต็มตัวนะครับโอเคสรุปว่าวันนี้ภารกิจ ล่าท้าผีของเราเฮ้ยเมื่อกี้มันไม่ได้โดนกางเขนนะคุณ
เหมือนเหมือนมันมาปรากฏตัวเฉยหรอเฮ้ยแต่แต่มันขึ้น
อ๋ออาจจะ show yourself หรือเปล่า เพราะเมื่อกี้พี่กิ พี่อิ๋วบอกไว้อะ
ใช่ใช่
แต่มันขึ้นประมาณเก้ามั้งแปดหรือเก้าอะเมื่อกี้ขึ้นขึ้นสูงอ่ะผมไม่รู้อ่ะ
แต่ยังไม่ฮันว่ะยังไม่ฮันแต่ไม่เป็นไรฮะ
มันอารมณ์เหมือนแบบอยากโชว์ให้ดูเฉย ๆ ว่าแบบฉันคือใคร อะไรอย่างงี้เปล่า
ผมว่าผมว่าแค่นี้ความสยองมันก็มันมันก็มากเกินพอแล้วนะฮะเพราะเกิดเราจะทำใจเข้าไปในโรงเรียนอีกรอบหนึ่งแล้วน่าจะไม่ไหวเฮ้ย
เออ เฮ้ยเฮ้ย มันเดินผ่านอีกด้วย
เดินผ่านเซ็นเซอร์อีกต่างหาก
เออ
<laughs>
นี่ถ่ายด้วยอืม
โอเคครับผมสรุปว่าคำตอบเบาะแสผีของเราในวันนี้คือโอนินะฮะแล้วก็โหดจริงโหดจัด นะครับผม
โอ้
ไป
ไปฮะพี่ป๋อง
เรา
กลับเลยดีกว่า ดูว่าที่พี่อิ๋วกับพี่กิตทายกันจะถูกต้องหรือไม่ครับ
ใช่แล้วนะครับ
อืม
ถูกต้องแล้วค่ะเจอเต็มเต็มเลยอ่ะ
โอ
เจอแบบล้น
้
ยิปปี
ๆเฮ้ย้ ถูกว่ะ
วู้ฮู้
เยอะ
กระจอกจริง ๆ
ไอไอคนที่คอหักไม่ควรพูดคำนี้หรอกเอาจริง
เย้ได้สามสิบห้าบาท
ได้สองร้อยสิบ
เย
สองร้อยยี่สิบนะฮะเอ้ยสองร้อยสิบบาทนะครับผม
้
ก็เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมนะฮะถ้าเกิดถูกใจนะครับแล้วก็อยาก request ให้แก๊งล่าท้าผีเราไปท้าทายผีในแบบไหนนะครับ คอมเมนต์ขอไว้ได้ด้านในคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพวกเราแก๊งล่าท้าผีไปกันแล้วฮะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายคร
บ๊ายบายพี่พี่มา
ครับ
ับ
ดูรูปดิมาดูรูป
เออ พี่กิตไม่ดูรูปก่อนเหรอ
เออไหนอะ
เนี่ยผมถ่ายไว้
นี่ไง พี่หมิวดูรูปก่อนดิ
ผมถ่ายไว้ครับ
นี่เห็นติ่งหัวไว้หน่อย
พี่พี่จะบอกว่ารูปที่กิจถ่ายมาพี่เห็นเป็นสีฟ้าๆพี่ไม่เห็นเป็นตัวผีอะ
เอ้าผมผมถ่ายเห็นเป็นผีเต็มเลยนะ
ตอนนี้พี่เห็นตูด <chuckles> เต็มหน้า
ตูดตูดใครวะตูดใครวะ
ตูด ตูดไหน?